มีสติมากเมื่อวานอาจารย์ดอกเตอร์มหาพินิจพูดถึงลูกแก้วลูกกาลูกไก่ถูกไหมครับ แต่วันนี้พระอาจารย์จะไม่พูดลูกแก้วลูกกาลูกไก่พระอาจารย์จะพูดลูกลอกลูกลากลูกเลื่อน ดีไหม <laughs> เออพระอาจารย์ตั้งคำถามไว้ก่อนเบื้องต้นเรารู้จักใครในภาพนี้เราเห็นอะไรในภาพนี้ เราเห็นคนใช่ไหม เออเขามีลักษณะเป็นอย่างไร ถอดเสื้ออ่ะถอดเสื้อโอเคถอดเสื้อครับ มีอะไรอีกนะครับ ถอดเสื้อถอดอะไรอีกครับ ถอดแล้วอะไรนะ ถอดแล้วเห็นหมดนะครับ ติดไหมลูก อ๋อโอเคมันอาจจะมองไม่ค่อยเห็นไม่เป็นไรเดี๋ยวพระอาจารย์กดตามนี้เอา มันเป็นจอทีวีมันก็จะไม่เห็นโอเคเราเห็นอะไรอีกครับ เห็นอะไรนะ อ้าวดูภาพอีกชัดๆเลยดูภาพชัดๆโอเคนี่องค์เดียวกัน รู้จักไหมลูก รู้จักแต่จำชื่อไม่ได้นี่คือเทพเจ้าองค์หนึ่งที่คนกรีกโรมันเมืองโรมอิตาลี ให้การนับถือมากลูกใครไปที่เมืองโรมในสมัยก่อนเนี่ยจะต้องเจอเทพองค์นี้ เรารู้จักเทพกรีกเนี่ยอะไรบ้างองค์เลยซุส เคยได้ยินไหม เทพอะไรลูกเทพอะไร เทพแห่งเจ้าแห่งสายฟ้าใช่ไหมแล้วมีใครอีกที่เรารู้จัก โพไซดอนโพไซดอนคือ มหาสมุทรโพไซดอนมีโอรสชื่อว่า เพอร์ซี่ เจ็คสันใช่ไหมครับ นะแจ็คแฟนฉันเหรอครับ <laughs> อ่ะ องค์นี้ก็เป็นหนึ่งในเทพครับแก้ผ้ามือหนึ่งถือมีดโกน ผมด้านหลังโล้นครับด้านหน้ายาวอัปลักษณ์มาก มีปีกที่เท้ามีปีกที่หลังยืนแก้ผ้า เขาชื่อว่าไครอส เทพไครอส ไครอสเขาเป็นใครลูกเทพเจ้าที่ได้ชื่อว่าเป็นเทพเจ้าที่วิ่งไปหาใครแล้วเนี่ย ถ้าเราไม่โอบกอดเขาไว้ เราไม่บอกรักเขาเราไม่ไปคบค้าสมาคมกับเขาชีวิตคุณจะไม่มีโอกาสเจริญเติบโตได้เลย ไครอสปั้นโดยนักปั้นชาวกรีกโรมันชื่อลีซิปัสเนี่ย นะลีซิปัสเขาปั้นแล้วหุ่นสมัยนั้นเขามีชีวิตนะลูกคนเดินผ่านไปผ่านมาทักทายพูดคุย มีผู้ชายคนหนึ่งเป็นมานพฉลาดมากไปถามท่านทำไมท่านหัวถึงโล้นข้างหลังข้างหน้าทำไมถึงมีผม เพราะเราไครอสถ้าไปเคาะประตูบ้านใครแล้วไม่มีใครคว้าเราเอาไว้ถ้าเราเดินหนีไปแล้วโอกาสที่จะไฟฟ้าเราครั้งที่สองมีอีกไหม ไม่มีแล้วฉะนั้นเมื่อเขาไปเคาะประตูบ้านใครรีบคว้าเขาเอาไว้ อ้าวแล้วทำไมมือท่านมีมีดโกนนะท่านเอาไว้ปลงผมเณรหรือไง ไม่ใช่ลูก แต่ท่านบอกว่าท่านน่ะคมยิ่งกว่าการเวลา คมกริบเลยเราเห็นใบมีดไหมลูก กลัวไหม ตอนตอนที่เราปลงผมเราโดนครูบาอาจารย์พี่เลี้ยงปลงผมเรากลัวหรือเปล่า คมยิ่งกว่านั้น อืม ที่หลังมีปีก ทุกคนถามหมดทำไมมือท่านคมเนี่ยถือมีดเพราะว่าท่านคมยิ่งกว่านั้น ทำไมหางท่านถึงมีปีก หลังท่านถึงมีปีกเพราะถ้าเราบินไปหาใครแล้วไม่บินหรือไม่ไขว่คว้าเราเอาไว้คนคนนั้นหมดสิทธิ์ที่จะได้ครอบครองเราเท้าของเราก็เช่นกันเทพองค์นี้ชื่อไครอสหรือเทพเจ้าแห่ง แห่ง โอกาสครับ วันนี้เรามีโอกาสทำอะไรบ้าง เราได้ตอนนี้เราทำอะไรลูก ฟังธรรมวันนี้เรามีโอกาสได้บวชถูกไหมลูก เราบวชเพื่ออะไรครับ ทอดแทนบุญคุณพ่อแม่ ได้เผยแผ่พระพุทธศาสนาได้ปฏิบัติเจริญกรรมฐานภาวนาและนี่แหละลูกครั้งหนึ่งครั้งเดียวหนาที่เป็นความภาคภูมิใจอันยิ่งใหญ่ของลูกผู้ชายตัวจริงกระทิงแดง โฆษณาครับ <laughs> เขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ให้พระอาจารย์นะแต่อาจารย์บอกว่าเทพไครอสเป็นเทพที่มีพลังงานสูงมาก ถ้าท่านวิ่งมาหาแล้วแสดงวันนี้ใครคือเทพไครอสของพวกเราลูก ใครคือเทพไครอสของพวกเรา ใช่ไหมครับ ฉะนั้นวันนี้เมื่อพระอาจารย์มาหาแล้วกดกอดพระอาจารย์ไว้ได้ไหม ตักตวงความรู้จากพระอาจารย์ได้ไหม เก็บไปเท่าที่เราจำได้นะลูกจำไม่หมดจดไว้จดตรงไหนจดใส่ใจลูกจดใส่กระดาษหนังสือไม่ได้ก็จดใส่ใจไว้นี่คือเทพไครอสครับ พูดถึงเทพไครอสเนี่ยนะพระอาจารย์มีคำถามใครตอบคำถามนี้ได้พระอาจารย์จะให้รางวัลครับ ดราม่าพุทธดราม่าพุทธก็คือดัมมะพุทธนะคำถามปริศนาของไพ่ธรรมะครับ ในนี้มีใครชอบวิชาภาษาอังกฤษบ้างครับ ยกมือ อ่าเก่งมากภาษาอังกฤษเป็นภาษาที่ไม่ใช่ภาษาพ่อแม่ลูกแต่เรียนไว้ครับลูกเพราะมันคือโอกาสในการพัฒนาตัวเองในอนาคตพระอาจารย์เนี่ย พระอาจารย์จะบอกนะภาษาบาลีที่เราสวดกันมีใครให้พรยังไม่ได้มีไหม น้องเนนรู้ไหมว่าภาษาบาลีเนี่ยที่เราสวดกันอยู่เนี่ยชื่อน้องเนนก็เป็นภาษาบาลีนะลูก ชื่อน้องเนนก็เป็นภาษาบาลีนะ อ่าเราชื่อเด็กชายอะไรสามเณรอะไรลูก
สามเณรต้นข้าวครับ
อ่าชื่อจริงอะลูก <laughs>
สามเณรวีระวินครับ
วีระวิน วีระแปลว่านักปราชญ์วินแปลว่าอะไร กางเกง <laughs> นี่ลูกภาษาบาลีเราชื่อจริงชื่ออะไรลูก ธนพลธนะแปลว่าทรัพย์พลแปลว่ากำลังผู้มีกำลังเป็นทรัพย์ นี่ไงครับภาษาบาลี ที่คุณสวดโยโสภควาระหังสัมมาสัมพุทโธเราชื่อจริงชื่ออะไรปภาวินนี่ก็ภาษาบาลีครับเราชื่ออะไร อิทธินันเห็นไหมครับผู้มีฤทธิ์ไม่มีที่สิ้นสุด เห็นไหมครับเรากำลังเราอยู่ใกล้ภาษาบาลีลูกเหมือนชื่อภาษาอังกฤษเหมือนกันเราอยู่ใกล้มันมากแต่ว่าเราลืมมันไป ทั้งๆที่อ้าวเจมาเราเจมาชื่อจริงชื่ออะไรลูก ปะ ปริยวิทย์ปริญญาวิทย์อะครับปริญญาแปลว่าความสำเร็จหรือความรู้วิชยะแปลว่าปัญญา เห็นไหม แปลรวมกันเป็นอะไร ชื่ออะไรลูก ปริญญาครับ ปริญญาใจพี่คงตามน้องไม่ติด จะสร้างปริญญาชีวิต ปริญญามาจากนั้นเราความรู้ครับ ปะแปลว่ารอบผู้มีความรู้รอบ เห็นไหมครับ มันแปลเยอะมากมีใครอยากรู้ความหมายชื่อตัวเองครับ โอ้ย sorry ไฟจะช็อตผมไหม เออโอเคเดี๋ยวให้พระอาจารย์เจแปลให้นะครับ <laughs> ให้อาจารย์เจแปลให้ เราเห็นภาพอะไรบ้างในนี้โอ้ย sorry เราเห็นภาพอะไรในนี้บ้างครับ ยักษ์ภาษาอังกฤษว่า What's that ยักษ์ mean in English you know มันคือ giant ครับ giant แปลว่ายักษ์ลูกหรือถ้าเราพูดถึง giant เรานึกถึงอะไร โดเรมอนเรานึกถึงอุลตร้าแมนเราเคยดูภาพยนตร์ที่เกี่ยวกับเทพเจ้าไหมลูกก็เรียกไซคลอป ไซคลอปเป็นยักษ์ไหมครับ เออเป็นโอรสของ ของ มีตากี่ตา ไซคลอปมีตากี่ตา ตาเดียวก็มีใช่ไหมลูกตาเดียวมีไหมสองตามีไหมสามตาก็มีครับแต่ยักษ์ตัวนี้แปลกครับ ใครอ่านภาษาอังกฤษนี้ออกบ้าง ใครอ่านภาษาอังกฤษนี้ออกบ้างครับ อ่ะเมื่อกี้อ่ะนี่คนนี้อ่านออกครับอ่ะน้องยืนเลยลูกอ่านให้เพื่อนฟังหน่อยผิดถูกไม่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 ใช่สำคัญรู้ประเด็นคือพระอาจารย์เอาความกล้า อะไรนะลูก อ้าวแล้วมันจะยกมือทำไมนะ โอเคถือว่าเป็นคนแสดงความกล้าหาญที่อ่านไม่ออกอ่ะ อ่านี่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 ผู้นำผู้นำผู้ฟันหักของเรา นี่เอาอ่านเลยลูกอ่านผิดอ่านถูกไม่สำคัญสำคัญคือกล้าไหมคุณกล้าไหม กล้าที่จะอ่านหรือเปล่าอ้าวลองดูลูก เอาเลยลูก
One one one
Giant
one giant.
อ่ะ
It has three faces. It has eye two sides. One side is bright, one side is dim. It has uh, twelve months, not many teeth, thirty teeth
Yeah. Yeah.
per month. It eats everything around the world. Who is he?
Who is he? Who is he? You know? เดี๋ยวอาจารย์จะแปลให้ฟังครับ
ทศกัณฐ์
เออ มันแปลว่าอะไร น้องเนนฟังดีๆนะลูก อ่ะนี่นี่มีคนเริ่มแปลได้ แปลว่าอะไรลูก อ่า ถูกต้อง One giant ยักษ์หนึ่งตัว It has three faces คือมีสามหน้า It has eyes two sides มี มี มีตาสองข้างใช่ไหมอ่า One side is bright ข้างหนึ่ง bright ข้างหนึ่ง bright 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 แปลว่าอะไรลูก สว่าง เออ ข้างหนึ่งสว่าง and one side is dim ข้างหนึ่งเอ่อริบหรี่เออ dim อ่ะข้างหนึ่งสว่างข้างหนึ่งริบหรี่ It has twelve months มีปากอ่า mouth นะครับ มีปากสิบสองปาก not many teeth มีฟันไม่มากปากละสามสิบซี่ กลืนกินคนทั่วทั้งปัตตภีกลืนกินทุกสิ่งบนโลกใบนี้ Who is he เขาคือใครหืมเขาคือใครลูกพญายักษ์ตนหนึ่งนา ใครตอบได้พระอาจารย์ให้รางวัลเฮ้ย เมื่อกี้เขาอ่านได้นี่อ่ะเขาตอบแล้วลูก ตอบว่า ทศกัณฐ์ไรเอาบ้องลูกถูกหรือผิดพญายักษ์ตนหนึ่งนา มีหน้าสามหน้า มีตาสองข้าง ข้างหนึ่งสว่าง ข้างหนึ่งริบหรี่ มีฟันไม่มาก ปากละสามสิบซี่ คืนกินคนทั้งปัตตภีสัตว์ตัวนี้ยักษ์ตัวนี้ชื่ออะไร พระอาจารย์จะบอกว่ามันคือนี่ครับ three face มันคือฤดูกาลลูก ยักษ์ตัวนี้คือฤดูกาลมีสามหน้า หน้าอะไรลูก หน้าอะไรบ้างอ่า summer winter and rainy เออ มีหน้าอะไรบ้าง หน้าร้อนหน้าหนาวแล้วก็หน้าฝนนะครับ อ้าวแล้วมีตาสองข้าง ข้างหนึ่งสว่างข้างหนึ่งริบหรี่คือเออถูกต้องลูก moon กับ sun ใช่ไหมลูก moon คือดวงจันทร์ sun คือดวงอ่าใครเกิดวันอาทิตย์บ้างยกมือ ใครเกิดวันอาทิตย์ ใครเกิดวันจันทร์ วันอาทิตย์มีคนเดียวเหรอลูก ครับ ครับ อ๋อวันอ๋อวันอาทิตย์กับวันพุธเลือกได้หรือยังว่าจะเกิดวันไหน <laughs> มีสามวัน อืมนี่พระอาจารย์กำลังบอกเรื่องอะไรลูกมันมีดวงจันทร์กับดวงอาทิตย์และที่สำคัญคือ มี ปากสิบสองปากคือมีกี่เดือน สิบสองเดือนอ่ามีฟันไม่มากปากละสามสิบซี่คือสามสิบวันนะครับฉะนั้นนี่คือคำตอบของสิ่งนี้เราเรียกสิ่งนี้ว่าอะไรครับภูฮิซี Giant is the times ยักษ์คือ กาลเวลาฉะนั้นวันนี้เวลาดีมีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์ พวกเรากำลังนั่งอบรมกันอยู่ท่ามกลางรอบนอกที่โดนโจมตีโดยโควิดประชุมพลประชิดติดกรอบกำแพงวัด แต่เราเนี่ยกำลังนั่งศึกษาธรรมะของพระพุทธเจ้าลูกอันนี้บุญใหญ่มากใหญ่มากจริงๆใหญ่มากเกินที่คนทั่วไปจะเข้าใจที่พระอาจารย์พูดเรื่องนี้ให้ฟังเพราะอะไร พระอาจารย์ก็นั่งแบบนี้แหละ เมื่อสัก สิบกว่าปีที่แล้ว พระอาจารย์บวชจากจังหวัดกระบี่ พระอาจารย์ก็เริ่มต้นจากสามเณรภาคฤดูร้อนนะครับ นี่คือใคร ยักษ์แห่งกาลเวลา ยักษ์อะไร ยักษ์สามฤดูนี่ล่ะ เราชอบไหมเห็นแบบนี้ชอบไหม องค์นี้ชื่อว่าท้าวเวสสุวรรณครับ ท้าวเวสสุวรรณเป็นเทพที่รักษาสวรรค์ชั้นจตุมหาราชิกาลูกสวรรค์ชั้นแรกเลยถ้าคนอยากจะไปเกิดกับท่านไม่ยากครับขี้โมโหเข้าไว้ ขี้โกรธเข้าไว้ โมโหเข้าไว้ ใครพูดใครทำอะไรโมโหเข้าไว้ ทำบุญแล้วขี้โมโหแม่บอกให้หนูไปใส่บาตรกับแม่หน่อยเนี่ยตื่นแต่เช้ามาโอ้ยแม่ไม่ไปหรอกผมง่วงนอนนู่นนี่นั่นพวกเนี้ยแต่ว่าเดี๋ยวผมสาธุไปด้วยแล้วกันทำบุญด้วยความโมโหไปเกิดเป็นยักษ์ ยักษ์มีหลายตระกูลลูกตระกูลที่มีบุญ ไม่มีเขี้ยวครับ เขี้ยวจะงอกตอนโมโห ฉะนั้นที่พวกเราอยู่ตรงเนี้ยเราอยากเป็นยักษ์ไหม เดินไปไหนมีเขี้ยวไปที่ไหนตัวเขาใหญ่โตตัวดำคล้ำเครอะ อยากเป็นไหมครับ งั้นก็อย่าเป็นคนขี้โม เอออย่าเป็นคนขี้โมโห ถ้าเมื่อไหร่น้องเนนโมโหลูกเพื่อนแกล้งนิดหน่อยลูกไปเดืองหูเพื่อนไปแกล้งเพื่อนความโกรธเกิดขึ้นแล้วนะพระอาจารย์บอกให้นรกมาแล้ว นะครับนรกมา ต่อยเพื่อนไปสี่ครั้งครับ ถามว่าใครต่อยใครก่อนไม่รู้แต่ตอนนั้นต่อยเพราะอะไรลูก โทสะครับ เป็นคนขี้โกรธไม่ได้นะครับ โคทังคัสวาสุขังเสติแม้ฆ่าความโกรธได้ย่อมอยู่เป็นสุขนี่คือพระอาจารย์กำลังบอกว่าอยากไปเกิดเป็นยักษ์ไหมครับ ไม่ไม่อยากไปเกิดเป็นยักษ์เราก็จะไม่เป็นยักษ์ด้วยการที่เราจะเป็นคนไม่โกรธนะครับ ไปบอกแม่เลยแม่แม่อย่าโกรธสิหลวงพ่อเณรเคยบอกว่าแม่โกรธแล้วแม่จะเป็นยักษ์ฉะนั้นแม่ต้องอวยพรหนูแม่อย่าด่าหนูนะ <laughs> อย่างนี้นะครับอันที่สองนี่ใครครับ นี่คืออสูร อสูรตนนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดอุตรดิตถ์เมื่อครั้งเสด็จพ่อรัชกาลที่หก ดาบพิฆาตอสูร องค์นี้ไม่ครับโลก ครับโลกเดินดีๆนะ อืมเห็นไหมฟังธรรมะจนปวดฉี่ดีกว่านั่งขี้แล้วปวดใจ มีความสุข อสูรตนนี้ลูก ในหลวงรัชกาลที่หก พระนามของพระองค์ชื่อว่าพระบาทสมเด็จพระ อ้าวได้คำถามอีกข้อแล้ว ใครจำชื่อรัชกาลทั้งสิบไม่ได้บ้างยกมือ เออ ใครจำได้แม่นเลยลูกตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่งถึงรัชกาลที่สิบ อ่ามีโอกาสได้รางวัลครับมาไปดูรัชกาลที่หนึ่งกัน เอออ่ะลุกขึ้นคุกเข่าตอบไปลูกไม่ต้องยืนนะคุกเข่าตอบเลย อ่าคุกเข่าตอบเลยอ่ะตรงนั้นแหละครับอ่ะ
รัชกาลที่หนึ่ง พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช
ถูกไหมครับ ถูกครับถูกครับสาธุให้เพื่อนหนึ่งครั้ง รัชกาลที่หนึ่งรัชกาลที่สอง
พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย
สาธุให้เพื่อนอีกหนึ่งครั้ง รัชกาลที่สาม
พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว
ถูกครับเอ้ยสาธุให้เพื่อนด้วย รัชกาลที่สี่
พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว พระนามเดิม พระมง ไม่ใช่ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระนามเดิม
เออพระบาทสมเด็จพระ
จอมเกล้าเจ้าอยู่หัว
จอมเกล้าเจ้าอยู่หัวถูกต้องครับ
หรือพระนามเดิมพระมงกุฎ
ครับผมเจ้าฟ้ามงกุฎลูก พระนามเดิมเรียกเจ้าฟ้ามงกุฎนะครับเอารัชกาลที่ห้าครับ
พระบาทสมเด็จพระ จุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือเรียกอย่างหนึ่งว่าจุฬาลงกรณ์ครับ
จุฬาลงกรณ์หรือพระปิยมหาราชถูกต้องครับอาสาธุให้ด้วย เฮ้ยทำไมเพื่อนจำแม่นมากเลยเห็นไหมครับรัชกาลที่หกลูก
พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว
ผู้ก่อตั้งลูกเสือของคนไทยลูกเอาสาธุให้เพื่อนอีก
ลูกเสือ
เห็นไหมครับรัชกาลที่เจ็ดครับ
พระบาทสมเด็จพระ พระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว
ผู้ที่พระราชทานอะไรลูก ปีพศสองสี่เจ็ดห้าคือ คือ
ปีที่มีนายกป่ะ
อ่าถูกต้องพระราชทานรัฐธรรมนูญฉบับแรกของคนไทยครับรัชกาลที่เจ็ดนะครับอาสาธุให้เพื่อนด้วย เนี่ยเราได้ประวัติศาสตร์เห็นไหมครับอ้าวไปรัชกาลที่แปดลูก
พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล
พระองค์สิ้นพระชนม์เพราะอะไรลูก
เพราะโดถ้าไม่ผิดนะ ก็น่าจะเป็นอุบัติเหตุอะหรืออาจจะเป็นเพราะรอเก้าฆ่า
ไอ้ ไอ้ตรงนี้ถ่ายทอดสดหรือเปล่าไม่มีนะลูกนะอาจจะเกิดจากอุบัติเหตุเนาะอุบัติเหตุนะครับ <laughs> โอเคเพื่อแสดงว่าเขาศึกษามาค่อนข้างกว้างมากลูกเราเราจะฟังเป็นกลางนะเออนี่น้องเนนจำไว้นะลูกเวลาเวลาเราเรียนประวัติ อ่ะทีนี้เวลาเราเรียนประวัติศาสตร์เนี่ยพระอาจารย์จะบอกให้เป็นเคล็ดอย่างหนึ่งนะลูก อย่าอ่านประวัติศาสตร์จากหนังสือเพียงเล่มเดียว จำพระอาจารย์ไว้นะ อ่านหลายๆแหล่งไม่ใช่ลูกลูกเณรฟังใครมาแล้วลูกเณรจะเชื่อแบบนั้นเลยเราจะต้องอ่านจากหลายๆแหล่งถูกไหมลูกต้องฟังหลายๆแหล่งอ้าวรัชกาลที่เก้าลูก
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
เออมันนาฏบพิตรตอนนี้ตอนนี้ชื่อท่านกันนี้ถูกนะลูกแต่นี่มีท่านมีพระนามใหม่ใช่ไหมลูกพระบาทสมเด็จพระบรม ชนกา
ชนกาธิเบศรมหาราชบรมนาถบพิตรเดชมหาราชบรมนาถบพิตร
ธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช โอเคถูกต้องครับที่เราแผ่บุญให้ท่านหรือเปล่าแผ่บุญให้ท่านไหมเนี่ย เราอุทิศบุญให้พระองค์นะ ไม่งั้นไม่มีพระอาจารย์ทุกวันนี้ไม่มีพวกเราอย่างนี้ ถ้ากษัตริย์ไทยไม่นับถือพุทธศาสนานะลูกโอเครัชกาลสุดท้ายครับพระองค์นี้
พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
ถูกต้องทั้งหมดเลยลูกปรบมือให้เพื่อนด้วยเก่งมาก
หรืออาจแป๊บแป๊บแป๊บหรืออาจจะเรียกว่าเสี่ยโอก็ได้
เออนะครับก็ไม่เป็นไรลูกมันถ่ายทอดหรือเปล่า <laughs> นะเดี๋ยวไม่เป็นไรนะก็เป็นการสดไปครับอ่ะทีนี้เขาตอบถูกครับพระอาจารย์ต้องแจกรางวัลนะ อืมมาลุกขึ้นมาเลยลูกอยากได้อะไรครับ อยากได้อะไรลูกอยากได้หนังสือไปอ่านเสริมความรู้หรือว่าอยากได้ซีดีหรืออยากได้พระลูก ถ้าอยากได้พระต้องให้แม่มาขอนะครับ
อันนี้ราคากี่บาทครับเนี่ย
เอ่อไม่ต้องดูราคาหรอกพระอาจารย์แจกฟรีครับ <laughs> อ่ะท้าวหิรัญพนาสูรลูกอยู่ที่โรงพยาบาลพระมงกุฎใครเคยไปโรงพยาบาลมงกุฎบ้าง คนที่เกิดเป็นอสูรคือคนที่เป็นอะไรลูก ขี้อิจฉา อ่ะมอบให้น้องไป อ่ะ ขี้อิจฉาครับ ขี้อิจฉาริษยาคนอื่นเขาจิตใจเต็มไปด้วยความริษยานะครับท้าวหิรัญพนาสูรเนี่ยท่านปรากฏให้กับรัชกาลที่หกเห็นแล้วในสมัยนั้นคนเป็นไข้แบบนี้ลูกไข้แบบโควิดเนี่ย เป็นไข้หวัดใหญ่ไข้มาลาเรียนี่แหละครับนะก็เรียกไข้ป่านะ นะครับ พระอาจารย์จะไปเร็วๆ นี่คือใคร นายนิรยาบาลเหรอครับ นิรยาบาลใช่ไหมแล้วคนนี้คือใคร ถ้าถ้าคนนี้นิรยาบาลนะครับแล้วคนนี้คือใคร เออ นี่คือคุมพันครับ คุมพันเนี่ยก็คือยมทูตครับมีหน้าที่ คุมดวงวิญญาณหลังตายไปนรกนะครับ นะเป็นทหารท้าวจตุโลกบาลที่อาจารย์พูดถึงเมื่อกี้ก็คือองค์หนึ่งคือท้าวเวสสุวรรณครับ ท้าววิรูปักษ์ราชาแห่งงูครับอยากเกิดเป็นพญานาคไหมครับ พญานาคทรัพย์สมบัติเยอะมากลูกแต่เป็นสัตว์เดรัจฉาน เพราะไม่มีแขนไม่มีขาไปทางแนวขวางไปด้วยอกอุรังคันตวา เกิดเป็นพญานาคเพราะโลภะเยอะไปหน่อยคือทำบุญแล้วเจือด้วยราคะน้องเนนเคยเห็นไหมลูกทำบุญยี่สิบบาทแต่อธิษฐานให้ถูกหวยสิบล้าน เคยได้ยินไหม เออคนที่ตายด้วยอารมณ์เนี้ยลูกเป็นอ่ายะอ่าเป็นงูหรือเป็น ไปอยู่ในตระกูลของท้าววิรูปักขะนะครับท้าววิรุณหกเป็นราชาของพญาครุฑ เป็นสัตว์ปีกครับ ทำบุญแล้วก็เจือไปด้วยราคะอิงไปทางความหล่อ อธิษฐานให้หล่อสวยรวยเก่งดัง เป็นเทวดาครับ ท้าวทศรถครับ เป็นราชาของคนธรรพ์ลูกใครชอบเล่นกีตาร์ ใครชอบร้องเพลงใครชอบดีดสีตีเป่าดนตรีใครชอบ เต้นรำบีทบ็อกอะไรก็แล้วแต่ ถ้าตายด้วยอารมณ์แบบนี้คือได้บุญตรงสร้างความสุขให้กับคนแบบนักค่อมชวนชื่นแบบนี้ แต่ถ้าเกิดอารมณ์นั้นตายไปแล้วนึกถึงความสวยงามเป็นท้าวทศรถและท้าวเวสสุวรรณคือตายด้วยอารมณ์ขี้โมโห โกรธนั่นเองนะอันนี้พระอาจารย์เล่าให้น้องเนนฟังนะลูกนี่คือชุดเวลาท่านอยู่บนสวรรค์ชั้นจตุมหาราชิกา อันนี้คือชุดเวลาท่านไปทำหน้าที่ นะครับเห็นไหมอยากไปไหม ยังไงคนทั่วไปลูกไปทางนี้ยากส่วนใหญ่จะลงนรกกันหมด ไม่ขึ้นไปสวรรค์เพราะอะไรรู้ไหม พระอาจารย์พูด ไม่ตั้งใจฟัง บาปเกิดได้กี่ทาง เมื่อวานพระอาจารย์ได้ยินแวบๆว่าอาจารย์พินิจบอกไป บาปเข้าไปได้กี่ทาง เข้าทางไหนอะ กาย ใจด้วยหรือเปล่า อ่า บาปทางไหนหนักที่สุดลูก บาปทาง ใจนะลูกนะ ใจเนี่ยหนักที่สุด เราไปฆ่าคนใช้กายฆ่าหรือใช้ใจฆ่า ใช้ทั้งสองอย่างใจคิดจะฆ่ากายเลยทำตามนั้นนะ พระอาจารย์เล่าให้ฟังคร่าวๆ นี่คือนายนิรยบาลครับ หรือมิสซิสนิรยบาล นายกับนางนิรยบาลมีหน้าที่เกิดขึ้นเพราะวิบากกรรมเช่นใครชอบกินเหล้าครับ เกิดมาปุ๊บพอตายไปปุ๊บคตินิมิตดำมืดปรากฏนิรยาบาลเกิดขึ้นมาอัตโนมัติตามกรรมใครเคยฆ่าสัตว์ตัดชีวิตฆ่าสัตว์ไหนนานนิรยาบาลก็จะเป็นสัตว์นั้นลูก เขาจะไปฆ่าทำการลงโทษทรมานพระอาจารย์บอกให้นะน้องเนนเดินไปเนี่ยลูกสะดุดก้อนหินเจ็บไหมลูก ความเจ็บนั้นเราทนได้ไหม ทนได้ไหมครับ เรามีชีวิตรอดใช่ไหม แต่ความเจ็บในมหานรกเจ็บกว่านี้อีกล้านเท่า อยากไปไหม ฉะนั้น บวชนี่แหละคือทางที่จะหลุดจากนรกถ้าทำดีไปสวรรค์อย่างสูงลูก แต่ถ้าทำชั่วก็ตกชั้นต่ำเหมือนกันเพราะเป็นผู้ที่คนกราบไหว้เราถูกไหมครับ นะฉะนั้นบวชแล้วต้องทำดีพูดดีคิดดีรักดีใฝ่ดี นะครับ พระอาจารย์พาไปไหนต่อเออเมื่อกี้พาลงนรกไปขึ้นสวรรค์กันดีกว่า นะครับอันนี้เป็นสวรรค์แต่ละชั้นลูกชั้นจตุมหาราชิกาชั้นที่หนึ่งชั้นดาวดึงส์นะชั้นดาวดึงส์ชั้นยามานะ อ่ะชั้นจตุมหาราชิกานี่คือทำบุญผสมบาปไปแต่จิตก่อนตายนึกถึงบุญแวบเดียวก็เกิดอยู่ชั้นนี้นะครับก็อย่างที่พระอาจารย์บอกตายด้วยอารมณ์ของอะไรโกรธหลงหรือความสวยความงามก็ไปอยู่ตามบริวารของเทวดาทั้งหมดนั้น ขึ้นหมอมาก็เป็นสวรรค์ชั้นดาวดึงส์สวรรค์ชั้นนี้คนชอบบวช ชอบสร้างโบสถ์วิหารลานเจดีย์เวลาพ่อแม่ทำบุญนะลูกแล้วคนที่เกิดบนสวรรค์ชั้นนี้คนที่เกิดเป็นสวรรค์ชั้นนี้ปรารถนาอยากเกิดเป็นพระอินทร์ครับ พระอินทร์มีคุณธรรมข้อแรกของพระอินทร์เลยก็คือต้องไม่เถียงพ่อกับแม่ นี่คุณธรรมข้อแรกของพระอินทร์นะครับข้อที่สองคือต้องตอบแทน